ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ แล้วก็ทักทายไปอย่างทุกที่ทุกทางทุกแพลตฟอร์มที่คลิปของเพื่อนไอทีจะไปถึงนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ จันถาวรเพื่อนไอทีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับ ที่เราอาจจะสาธิตการใช้แอปพลิเคชันอะไรต่างๆนะครับขึ้น YouTube ด้วยระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับ ผมใช้ Windows 11 ร่วมกับ NVDA และ PPA ตาทิพย์นะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆล็อกอินบัญชีที่เพื่อนๆจะอัปโหลดคลิปไว้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้ผมจะข้ามไปนะครับ กด Windows M ไปที่หน้าเดสก์ท็อปได้เลยครับ
Desktop 1 of 33
มาพร้อมกับ notification ของโทรศัพท์ผมเดี๋ยวผมเก็บก่อน เมื่อเรามาหน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับ ก็หาเบราว์เซอร์เพื่อนๆที่ถนัดนะครับ จะเป็น Edge หรือ Microsoft Edge นั่นแหละครับ แล้วก็อาจจะเป็น Google Chrome หรือจะเป็น Brave หรือจะเป็น Firefox นะครับ แต่ผมเลือกใช้ Brave ก็แล้วกันนะครับ
Brave 9 of 33
นะครับ ก็ Enter เข้าไป
แท็บใหม่ Brave Toolbar ที่อยู่
แล้วให้เพื่อนๆเข้าไปใน www.youtube.com นะครับ หรือจะพิมพ์ youtube.com ก็ได้ ส่วนผมเคยเข้ามาแล้ว ผมแค่กด Y ครั้งหนึ่ง
Outlook.com 4
เขาก็มาแล้วนะครับ youtube.com เพื่อนๆก็พิมพ์ youtube.com นะครับ youtube.com นะครับ
Y Outlook.com 4
Y Yankee นะครับ
O
O Oscar
U
U Uniform
T
T Thailand หรือ T Tango นะครับ
U
U Uniform
B
B Bravo นะครับ
E
E Echo นะครับ
dot
dot นะครับ แล้วก็ C Charlie O Oscar M Mike นะครับ เมื่อได้
Y Yahoo.com 4
youtube.com แล้วนะครับ Enter เข้าไปได้เลยครับ
YouTube Document Dialog
มาแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาใน YouTube ให้เพื่อนๆกด Ctrl Home ขึ้นไปนะครับ
Dialog
แล้วให้กดตัว B Bravo ไปหาคำว่าสร้างนะครับ
คำแนะนำข้ามการนำค้นหาบัตรค้นหาด้วยสร้างบัตรทำ
สร้างเมื่อเจอคำว่าสร้างแล้วนะครับ Enter เลย
อัพโหลดวิดีโอ visit the link ถ่ายทอดสด
ก็จะมี
Visit the link อัพโหลดวิดีโอ
อัปโหลดวิดีโอ
Visit the link ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดนะครับ ก็เอาอัปโหลดวิดีโอนะครับ
Visit the link อัพโหลดวิดีโอ
Enter ครับ
YouTube Creator Studio Document Blank Dialog อัปโหลดวิดีโอ
แล้วให้เพื่อนๆ Shift Tab มาหาคำว่าเลือกไฟล์ครับ
ดูข้อมูลเพิ่มหลักเกณฑ์ของชุมข้อกำหนดในการเลือกไฟล์ button
เมื่อเจอคำว่าเลือกไฟล์แล้วนะครับ ให้ Enter ครับ
Open Dialog File name colon File name colon Combo Box colon Edit
แต่นี้ ตอนนี้เราก็จะไปเลือกไฟล์เราแล้วนะครับ ไฟล์เพื่อนๆอยู่ตรงไหนก็ไปหากันนะครับ ส่วนผม
Icon วิลิคาเรโร
ผมอยู่ตรงนี้นะครับ
นำส่วนขยายที่เราไม่ได้ใช้ออกจาก Google Chrome .mp4 6 of 6
ผมจะเอาคลิปนี้นะครับ อัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ Enter ครับ
เนื้อหาของช่อง YouTube Studio Break button Unavailable เลือกไฟล์เลือก dialog เพิ่มชื่อ
ก็เพื่อนๆถ้าเลือกคลิปได้แล้วก็ทำการ Enter ได้เลยครับ เมื่อ Enter เข้ามานะครับ เขาก็จะมาโฟกัสอยู่ที่ ช่องแก้ไขนะครับ หรือแก้ไข ท่านสามารถพิมพ์ชื่อแก้ไขชื่อตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมติว่าคลิปของเพื่อนๆไม่มีชื่อ อาจจะเป็น s.mp4 s.mkv หรือ mymovie.mp4 เพื่อนๆสามารถ Enter เข้ามาแล้วก็มาเขียนหัวข้อหรือชื่อคลิปตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมเขียนแล้วนะครับ เพื่อความง่ายผมเขียน ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมก็ สามารถ ละเว้นตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ กดแท็บไป
Blank
ก็จะเป็นแบงค์
บอกผู้ชมเกี่ยวกับวิดีโอของคุณวงเล็บเปิดให้เพื่อพูดถึงช่องวงเล็บปิด section multi editable บอกผู้ชมเกี่ยวกับวิดีโอของคุณวงเล็บเปิดให้เพื่อพูดถึงช่องวงเล็บปิด
อันนี้จะเป็นการ description ก็คือ อธิบายสำหรับคลิปนี้ อย่างเช่นสมมติว่านำส่วนขยายที่ไม่ได้ใช้ออกจาก Google Chrome ผมก็จะเขียนว่า เนื่องจากส่วนขยายของเรามีมากเกินไปเราต้องนำออกเพื่อให้ Google Chrome ทำงานได้รวดเร็วขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะอธิบายคลิปของเพื่อนๆยังไงก็สามารถเขียนตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้น ก็แท็บไป
ดูข้อมูลเพิ่มเติม
ผมไม่เขียนนะครับ
ภาพขนาดย่ออัปโหลดภาพขนาดย่อ button
ภาพขนาดย่อ เราใส่ใจ 2 ขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ หลักๆนะครับ จากนั้นเพื่อความรวดเร็วให้เพื่อนๆกด Ctrl N ลงมานะครับ
Button ถัดไป
ถัดไปนะครับ Enter ได้เลยครับ
คุณจำเป็นต้องตอบคำถามข้อนี้ blank
คุณจำเป็นต้อง ตอบคำถามข้อนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกด Ctrl N ลงมา
Blank
แล้วให้เพื่อนๆกด Shift H ฮ่องกงไปนะครับ
ชอบวงเล็บเปิดกับไม่ชอบวงเล็บปิด
ไปอีก
ความคิดเห็น
ไปอีก
ยอดดู button จำนวนการจำกัดอายุผู้ชมวงเล็บเปิดขั้นสูงวงเล็บปิด button
นี่ครับ หาการ จำกัด กด Shift ค้างไว้แล้วกด H มาเรื่อยๆนะครับ เอาอีก
บัต
ผมกด Ctrl N ลงมาแล้วก็ผม Shift ค้างไว้ กด Shift ค้างไว้แล้วก็กดตัว H
การจำกัดอายุผู้ชมวงเล็บเปิดขั้นสูงวงเล็บปิด button
ทำยังไงก็ได้หาการจำกัดอายุนะครับ แล้วให้เลื่อนลูกศรขึ้นข้างบนนะครับ
คุณจำเป็นต้องตอบคำถามข้อนี้
อ้าวเลื่อนขึ้นไปอีก
Radio button not check ไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก
อันนี้วิดีโอของเราสร้างมาเพื่อเด็กไหมนะครับ
Radio button not check
ก็ผมไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ ผมก็เลือก
Radio button not check ไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก
ก็ space bar
เช็ค
ส่วนเพื่อนๆจะเลื่อนขึ้นไป
Radio button not check ดูข้อมูลเพิ่มเติม Radio button check Radio button not check มีแนวโน้มที่จะได้รับการแนะนำร่วมกับ Radio button not check วิดีโอที่คุณตั้งสถานะเป็น Radio button not check โฆษณาที่ปรับตามโปรไฟล์ของผู้ใช้
อะไรประมาณนี้นะครับ ให้เลือกเลือกเลือกไว้ก็ได้นะครับ
Radio button not check ฟีเจอร์ต่างๆ check Radio button not check ใช้วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กจุด
นี่ครับก็จะเจอสร้างมาเพื่อเด็ก แต่ผมไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก ผมก็เลือกไว้ตัวไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆกด Ctrl Home ขึ้นไปนะครับ แล้วให้กดตัว H Hotel นะครับ ลงมาครั้งหนึ่งนะครับ
รายละเอียด
รายละเอียดแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลูกศรลงมาครับ
บัตรชื่อวงเล็บ blank เพิ่มชื่อที่อธิบายถึง off section 445/100
ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาหาคำว่า playlist นะครับ
blank ขนาด blank บอกผู้ชมเกี่ยวกับ off sec blank ถ้าขนาดยอดเลือกหรือโอดดูข้อมูลที่บัตรถ้าโอถ้าเพล
เจอ playlist นะครับ เมื่อเจอ playlist แล้วให้เลื่อนลูกศรลงมาครับ หาคำว่าเลือกครับ
เพิ่มวิดีโอดูข้อมูลเพิ่มเลือก
เมื่อเจอคำว่าเลือกแล้ว Enter ไปนะครับ
เลือกเพลย์ดาวลิวิตหนึ่ง
ผมก็มาเลือก playlist ของผมที่สร้างไว้นะครับ
เรียนรู้เรื่อง check box not check เรียนรู้เรื่องไอที check box not check check
ผมก็เช็คไว้เรียนรู้เรื่อง IT นะครับ playlist ของผมก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ
เรียนรู้ check box not off studio check box sound box check box Audacity
นี่ครับ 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 แต่ผมเลือกเรียนรู้เรื่อง IT นะครับ ผมก็กดเลื่อนลูกศรมาจนสุด
Off button set
เสร็จนะครับ
dialog เรียนรู้เรื่องไอ
อันนี้เพื่อนๆสามารถข้ามไปได้นะครับ เกี่ยวกับ playlist ตรงนี้แล้วให้ทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่สนใจเกี่ยวกับ playlist นะครับ เมื่อเราเลือก playlist แล้วให้เพื่อนๆกด Ctrl N ลงมาหาคำว่าถัดไปได้เลยครับ
Button ถัดไป
button ถัดไปนะครับ Enter ปังเข้าไป เขาไม่พูดอะไรนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ Enter เข้าไปอีก Enter เข้าไปอีก
ตัว Radio button not check 1 of 3
อ้าวก็จะมีส่วนตัวนะครับ ให้เลื่อนหาสาธารณะนะครับ หรือส่วนตัวตามเพื่อนๆต้องการเลยนะครับ
ไม่เป็นสาธารณะ Radio button check 2 of 3
อันนี้ไม่เป็นสาธารณะก็คือ อาจจะเป็นส่วนตัวนั่นแหละกึ่งส่วนตัวนะครับ
ส่วนตัว Radio Button Check 1 of 3ไม่เป็นสาธารณะ Radio Button Check 2 of 3
อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า เราอาจจะสามารถแชร์ลิงก์ให้คนอื่นดูได้นะครับแต่ คนที่ไม่ได้รับลิงก์จากเรา จะไม่สามารถดูได้อะไรประมาณนี้ละมั้งนะ ก็เลื่อนลงมา
สาธารณะ Radio Button Check 3 of 3
นี่ครับก็เลือกสาธารณะแล้วก็ Escape ออกไป แล้วให้เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Radio Button Check สาธารณะ
อันนี้ไม่ต้องสนใจเพราะเราเลือกแล้วนะครับ
ทุกคนดูวิดีโอของคุณได้
เขาก็จะมีคำอธิบายบอกนะครับเลื่อนลงมา
Check box not check ตั้งเป็นวิดีโอพรีการทันที
ตั้งเป็นวิดีโอพรีเมียร์การันทันที ผมก็พูดตามตาทิพย์เขาพูดนะครับ ก็คือถ้าเราเช็คตรงนี้แล้วเราอัปโหลดขึ้นไปเนี่ย ก่อนที่คลิปของเราจะเล่นนะครับเขาก็จะมีภาพมีดนตรีจาก YouTube มาให้นะครับ แล้วประมาณสัก4 นาทีหรือ 3-4 นาทีเขาก็จะมีคลิปของเราเล่นเพื่อให้คนคนอื่นเข้ามารอดูคลิปของเรานั่นเองนะครับเพื่อให้ท่านอื่นๆเข้ามารอดูนะครับเลื่อนลงมา
เมื่อคุณตั้งวิดีโอของคุณเป็นวิดีโอพรีเมียร์ทันทีคุณและผู้ชมจะดูวิดีโอดังกล่าวพร้อมกันได้
ประมาณนี้นะครับเขาจะอธิบายนะครับ พูดเริ่มติดๆขัดๆแล้วนะครับตอนนี้เราจะไม่มีการตัดต่อนะครับ แต่ผมยัง ไม่เลือกนะครับเพราะว่า ผมจะไปตั้งเวลาส่วนเพื่อนๆ ถ้าไม่ตั้งเวลาก็สามารถเลือก
Check box not check ตั้งเป็นวิดีโอพรีเมียร์การทันที
สามารถเช็ค หรือไม่เช็คก็ได้นะครับแล้วก็กด ปุ่ม Ctrl N ลงมา
Button เผยแพร่
เผยแพร่แล้วก็ Enter เข้าไปได้เลยนะครับแต่ ผม จะตั้งเวลานะครับผมก็เลื่อนลูกศรกลับไป
Button ไปที่การตรวจสอบ button HT เป็นวิดีโอนำ button สุโว button แบล็กโลกลิงดูข้อมูลยังคงเป็นหลักเกณฑ์ของหากการมองดูข้อมูลและการละเมิดกฎโปรบัติมีตรวจสอบเรื่องวัน Radio button not check เวลา
อ้าว เจอตั้งเวลาแล้วนะครับ ก็ เช็คไว้
เช็ค
แล้ว ให้เลื่อนลงมาเขาก็จะให้เลือกเวลาที่เราจะเผยแพร่คลิปของเรานะครับ
เลือกวันที่ที่ต้องการให้วิดีโอเป็นแบบสาธารณะ
นี่ครับ
2 9 ค 2022
ค่า default ของเขานะครับ ถ้าเกิด สมมุติว่าไม่ใช่สมมุตินะครับวันนี้เป็นวันที่1นะครับตุลาคม 2565 นะครับ เขาก็จะ เลือกให้เราว่าเป็นวันที่2ของวันพรุ่งนี้ เลยนะครับเขาฉลาดมากนะครับ AI นะครับส่วนเรา ไม่เอาเราสามารถไปเปลี่ยนเวลาได้นะครับส่วนผม จะไปเปลี่ยนนะครับ
เลือกวัน2 9 ค 2022
Enter ตรงนี้ได้เลยครับ
Dialog Edit 2 9 ค 2022
ผมต้องการวันที่3นะครับ ผมก็ ไปแก้ไขตัวเลขจาก 2 เป็น 3 นะครับ
2
ผม กด Home ไปแล้วก็กดลูกศรขวาไป
Space
Space แล้วก็ลบเลข 2 ออก
2วันที่ไม่ถูกต้อง
เขาจะพูดอะไรก็ยังไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ ให้เติมเลข 3 เข้าไปนะครับ อ้าวเมื่อเติมเลข 3 เข้าไปแล้ว Enter ได้เลยครับ
Button ยอดดู
ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ต้องการตั้งเวลาก็ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ เมื่อ Enter เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาโฟกัสอยู่ที่
ความคิด button ยอดดู dialog 3ต่อ9 ค2022
นี่ครับเขาก็จะแจ้งมาเลยนะครับ
เลือกวันที่ที่3ต่อ9 ค2022
เมื่อ เราได้วันที่แล้วคราวนี้เวลาล่ะนะครับเราสามารถไปแก้ไขเวลาได้ครับ
Button เขตเวลา
อ้าวเลื่อนลูกศรลงมา
ตั้งเป็นเขตเวลาท้องถิ่นวงเล็บเปิด GMT 0700วงเล็บปิดโดยค่าเริ่มต้น
อ้าวเลื่อนลงมา
Edit 00 colon 00
edit 0000 แสดงว่า คลิปนี้จะเผยแพร่ ตอนเที่ยงคืน ของ วันที่2นะครับ ไม่ใช่วันที่2ดิ ก็คือหลังจากวันที่2สิ้นสุดลงนะครับเมื่อประมาณสัก 0 นาฬิกาก็คือเที่ยงคืนนะครับ ก็จะเข้าสู่วันที่3คลิปนี้ก็จะต้องเผยแพร่ทันทีนะครับผมก็ต้องการให้เป็นอย่างนี้ผมไม่ไปแก้ไขนะครับส่วนเพื่อนๆต้องการไปแก้ไขก็
ตั้งเป็น Edit 00 colon 00
Enter ตรงนี้ได้เลยครับตรง Edit แล้วก็ไปแก้ไขตัวเลขนะครับอาจจะเป็น 0707 0808 ก็ได้นะครับ ถ้าเกิด 0707 ก็จะเป็น7นาฬิกา7นาทีอะไรประมาณนี้ครับ ก็ Ctrl N ลงมาเลยนะครับสำหรับผม
Button เวลา
จากเผยแพร่เมื่อกี้จะเป็นการตั้งเวลาทันทีนะครับผมก็ Enter ตรงตั้งเวลานะครับปั้งเข้าไปให้
Button ยอดดู
ก็รอสักครู่หนึ่งครับ
Button ปิด
นี่ครับก็จะมีปิด
Button ปิด Button คัดลอกเป็นวิดีโอ
นี่คัดลอกลิงก์วิดีโอ
ลิงก์ HTTP เป็นวิดีโออัพโหลดเมื่อ1ต่อ9 ค2022
นี่ครับเขาจะบอกว่า เรา อัปโหลดเมื่อใดนะครับ
นำส่วนขยายที่เราไม่ได้ใช้ออกจาก Google Chrome
อันนี้ก็คือชื่ออันนี้ผมเลื่อนกลับขึ้นไปนะครับ
7:46
นี่ครับ
กราฟิกภาพขนาดย่อของวิดีโอโคนนำส่วน 7:46
อันนี้เวลาประมาณ เวลาคลิปนี้ประมาณ7นาทีกว่าๆนะครับ
กราฟ 7:46
7นาที46วินาทีประมาณนี้นะครับ
กราฟวิดีโอของคุณจะแสดงแบบสาธารณะในวันที่3ตุลาคมคควาย.2 2022 00 colon 00
นี่ครับ เราสามารถ ปิดออกได้เลยนะครับที่เหลือก็ปล่อยให้เขาประมวลผลไปนะครับ
Desktop is brief.
เป็นไงกันบ้างครับ อัปโหลดคลิปวิดีโอที่เราสาธิตแนะนำแอปพลิเคชันต่างๆขึ้น YouTube ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับพวกเราเลยใช่ไหมครับ คลิปนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมจันถาวรเพื่อนไอทีขอให้เพื่อนๆโชคดี ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพ ไม่มีอะไรจะให้นอกจากแนะนำในสิ่งที่ดีๆนะครับ ที่ผมคิดว่าดี และคนที่ยังไม่ทราบยังไม่รู้ก็ร่วมกันศึกษา แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ก็ทางด้านเพื่อนไอทีนะครับ ก็ไม่มีแค่ใน YouTube เท่านั้นนะครับ ยังมีที่บริการ 1414 plus ด้วยนะครับ สามารถไปติดตามกันได้ และสามารถไปฟังกันได้นะครับ ไปแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้ สวัสดีครับ ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมต่างๆ ของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ